สวัสดีครับ มาเล่น Free Fire กัน อ๋อเชื่อมต่ออะไรอ่ะ รอโหลดนานมากเลย
ทำไมกลับอยู่ ทำไม เอ้าทำไมกราฟอยู่ตรงนี้เลยอ่ะ ทำไมกราฟอยู่
เฮ้ย เฮ้ย เราเกิดมา อ๋อ เราเกิดที่เดิม เราเกิดที่เดิม
เอ้า
เราเกิดเกมเดิม
เอ้า
เฮ้ย เราเกิดเกมเดิมนะกราฟเลือด เลือดลดเลยอย่ากราฟ เดี๋ยวตาย
เขาอยู่ข้างหลังอ่ะ
อืม ทีมเราเองทีมเรากราฟใหญ่ อืม เดี๋ยวถ้ามีคนเดี๋ยวเล็งให้ เฮ้ยเฮ้ยกราฟ กราฟขึ้นตามมานะ
เอ้า อัพแทนพี่กรณ์เฉย
จริงเหรอ เอากระโดดลงด้วย
พี่กรณ์จะ
เฮ้ยกราฟอย่าอย่าอย่าเดินออกไปไกล เขตปลอดภัยมันจะลดลง กราฟมาชุบชีวิต อยู่ไหนอะ ลงมา
จะชุบชุบ
โหไปสักไกลเลยอยู่ เลื่อนไปยาไปกดแอร์วอลทำไมอะ ลง
กราฟอยู่เขตปลอด
อยู่ในเขตปลอดภัยนะ อยู่ไหนอะ อ๋อเจอแล้ว เจอแล้ว กราฟเร็ว ขึ้นมายัง เข้าไปข้างในรอแล้วกัน เฮ้ย กระเป๋าพยาบาล มีดาบด้วย
กราฟอยากได้ค่ะ
เปลี่ยนแทนดิ
พบศัตรูแล้ว
พี่กรณ์ออกไปยัง
อยู่ออกออกไปจากที่นั่นแล้ว แต่กำลังจะเข้าบ้านไปอีกหลังหนึ่ง ไปดูของ มันมีปืน ปืนดีไหม ไม่มีของดีอ่ะ
กราฟเห็นแต่ปืนอ่ะ
เอามีดแทนแล้วกัน ได้ปืนแล้ว ไป
พี่กรณ์อยู่น่ะ
เร็วเห็นไหมอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เร็ว
ไปไม่ไหวเนาะ พี่กรณ์นะฟุตบอลส่วนใหญ่แต่เขาสักปะ
สัก
ช่วยด้วย
กราฟเร็ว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  เขากำลังเปิดฉากยิงเลยตุ้มตำอยู่เลย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ยช่วยหน่อย
เอ้า
กราฟช่วยถอยหลังถอยไปข้างหลัง ไปช่วยเร็วเร็วจะตายเร็ว ช่วยก่อน ช่วยอยู่นิ่งๆช่วยเหลือ
ช่วยด้วย
เอ้า
เราแพ้ไง
ต้องกดมันมีแต่คำว่าพร้อมอ่ะ
กดออกกดออก
มา
โอ้ไม่เหลือ เอาใหม่
เอาใหม่นะครับ
เอาใหม่ เอาใหม่ โอ้โห
It was a nightmare to be stuck on the island. But also a good dream too, kinda. You know, with her.
อัฟโรมารี
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
เอาใหม่ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกระโดดนะ โอ้ กราฟกระโดดลงอีกแล้ว
I don't know where we are, but I'll get us out of here, Kelly. I promise.
พีคไปพีค ไปพีคเห็นพี่กรณ์ไหมเนี่ย พี่กรณ์อยู่ข้างบนกราฟอ่ะ
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
พี่กรณ์เห็นของเนี่ย พี่กรณ์เห็นพีคเลย กราฟพี่กรณ์เห็นกราฟแล้วเร็ว กราฟเข้าพีคเลย
ได้ปืนแล้ว
เดี๋ยวเข้าตาม นี่ไงกราฟเห็นไหม เร็วตามมา เร็ว
เร็ว พี่กรณ์ลืมแล้วว่าพี่กรณ์ทำอยู่
ไม่ได้ลืม
ฮะ
ไม่ได้ลืม เร็วรีบเข้าไปข้างในของเยอะ นี่ค่ะ เฮ้ยของยอดนิยม เฮ้ยดาบคาตานะ จะหมดแล้วครับ
น้ำมีกระทะ
เข้ามาอยู่ข้างในผีก่อน อยู่ข้างใน เร็ว เห็นไหม ตามมา
พี่กรณ์อยู่ไหน พี่กรณ์อยู่ไหน
เนี่ยเร็ว เจอเจออะไรก็ไม่รู้อยู่ข้างนอกปั๊ม อืม วิ่งหนีแล้ววิ่งหนีวิ่งหนี อืม หมอบ อ่ะพี่เห็นพี่กรณ์ปะ
มีวัน มีวันที่
ไม่เหลือแล้ว หายตัวแล้ว อืออือเจอแล้วเจอแล้ว
เจออะไร
คน
เขายิงแต่กราฟอะ
เอ้ากราฟโดนยิงเหรอ ตามมาตามมา
คนนั้นเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ตามมา ตามมา
พี่กรณ์ไปเลย
ไปตรงนั้น
เจอแล้ว อืม บักดา อื
Double kill.
ม เก็บของดี
ของอยู่นี่
เราได้กระทะ
ขอบคุณนะ ไปตรงนั้น
อ่ะ เอากระทะแล้วกัน
น้ำมีปืน
เร็วตามมาตามมา
บนนี้
ฮะ ใคร เอาเห็นกราฟแล้ว ตาม เรียบร้อยมันหมอบเลย อืมหนี อืมวิ่งหนีเหรอวิ่งหนีเหรอ อืม กราฟตามมา มันหมดสติแล้ว
Triple kill.
อุตส่าห์ช่วยนะครับ
ใครยิงครับ
พี่วันเจอคนยิงแหละ เฮ้ยเฮ้ยกราฟกราฟมาแอบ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 
เจอคนแล้วเจอคนแล้ว
เดี๋ยวเพิ่งกราฟระวังระวัง นู่นมันอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนเห็นแล้ว เรียบร้อยกราฟสลบไปแล้ว
Quadra kill.
ป้าจะใครยิงก็ไม่รู้
พี่กองก็โดน อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว
เจอแล้วเจอแล้ว
อืมอืม อืม
ป้ามันจะตายนี่
พี่กรณ์
ป้า
ก็เหมือนกันนั่นแหละก็ช่วยกันอ่ะ
ป้ายิงก่อน
อ่ะฆ่ามันไปเลยครับอืม
ไม่ใช่มันหาเสียง
ยังเนี่ยเนี่ย มันต้องอย่างนี้อืมฟาดหัวมัน
Dominating.
พี่กรณ์เก็บไปแล้วสามคน เฮ้ยกราฟกราฟมีคนจะมา อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆเดี๋ยวโดนยิงระวัง
ป้าเจอ airdrop ป้าเจอ airdrop
แต่ไม่สน airdrop อยู่ไหนล่ะกราฟอ๋อ เห็นกราฟแล้วเจอกราฟแล้ว
ก็บอกกราฟเต็มแล้วอ่ะ
กระเป๋าพี่กรณ์ก็จะเต็ม
ก็บอกอันนี้ก็คือเต็มเลย
อันนี้อย่าง เดี๋ยวเดี๋ยวช่วย เดี๋ยวช่วยคุ้มกันรอ
Team Wipeout.
ครับคุ้มกันหน่อยจะตายแล้ว ครับลูก
ป้าขอ ป้าขอ
เร็ว เร็วอย่าอย่ายิงเร็วจะตายครับเร็ว สวยแบบนั้นแหละดี
Rampage.
โดนยิงแล้ว
ป้ามีไม้กระบอก
กราฟตามมาเร็ว กราฟเร็วเดี๋ยวเขตปลอดภัยลดลงเร็วตามมา กราฟ เห็นไหมพี่กรณ์หายเลย
Killing spree!
เจอพี่กรณ์ยัง นี่ไงเห็นไหมเนี่ยกระโดดด้วย
เร็ว
ของอยู่นี่ ของอยู่นี่
ครับ ครับเห็นพี่ก่อน
เฮ้ยเฮ้ยกราฟโดนยิงโดนยิง
โดนยิง ท่านอยู่ไหน
โดนยิงเยอะ อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
ก็มีไม้กระบอง ครับ
อืม เรียบร้อยคุกเข่าเลยเขาคุกเข่า
เจอดอบเฉยเลย
เขายอมแพ้แล้ว คุกเข่าแล้ว
ของอยู่นี่ อยากได้อ่ะขอบคุณนะ
เขายอมแพ้แน่เลย
ครับโดนยิง
Team Wipeout.
เห็นไหมเนี่ย
กำลังไป
ไม่จิ พี่ก่อนต้องชุบชีวิตตัวเองมันจะตายแล้ว
ไปตรงนั้น
ทุกคนลืมเลยอัดคลิปอยู่
ของอยู่นี่
มันเกิน
ของอยู่นี่
ตามมาเร็ว
ของอยู่นี่ อยากได้อ่ะ ขอบคุณนะ
กลับเร็ว เฮ้ยเฮ้ยกราฟรีบเข้ามากราฟ อยู่ข้างในกราฟเร็วรีบเข้ามาตรงเนี้ยเร็วเดี๋ยวตาย อืม โอ้หนู อืม เข้ามาเร็ว เร็วกราฟ
ข้างหลัง
โอเคดีแล้ว
น้ำมีอาวุธเต็มเลยนะมี มีทั้งกระทะ แล้วก็มีทั้งปืน
เห็นหมา กาเฝ้าเฝ้าเฝ้าทางไว้ด้วย เราจะบูย่าแล้วพี่กนฆ่าไปแล้วเก้าคนเอ้ยเจอเจอเขาแล้วตาม
ไปตรงนั้น
ไงล่ะ นี่มันนอนเลย
แต่ดูก้าขอปิดฉากเขาได้ไหม
พี่กรณ์ขอพี่กรณ์จะได้ครบพี่กรณ์จะได้ครบสิบคนแล้ว
Killing spree!
คนต่อไปเดี๋ยวให้ค่ะเอาไหม หาหาให้เจอก่อนละกันหาเขาอะให้เจอก่อน นะ ช่วยหาก่อน เหลือหกคน ต้องมีอีกสองคน ตามมา
ของอยู่นี่
เจอมีดด้วย
ของอยู่นี่
อ้าว
ของอยู่นี่
เฮ้ยเฮ้ยกราฟกราฟเร็วเร็ววิ่งวิ่งเดี๋ยวเขตเดี๋ยวเขตปลอดภัยลดลง
ของอยู่นี่
เร็วขึ้นมา เห็นเห็นไหม เร็วขึ้นมาข้างบน เราเล็งได้แล้ว ให้มีคนมา มีคนมา
ของอยู่นี่
บูย่าเหรอ
อยากได้อ่ะขอบคุณนะ
เฮ้ยยังยังยังไม่บู บูย่า ทุกคนครับ บูย่าครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย